คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ แอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่ดอนดูเนาะค่ะ ปู่ดอนดูเพิ่นกะนัดให้มามื้อนี้นะคะ แต่ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่ดอนดูเนาะค่ะแอดก็จะขอขอบคุณนะคะ ทีมงานอายซ้ายทางอีสานใต้เนาะค่ะอ่อนซ่อนทินอีสานอายพองพ่อง คนกับสร้างบ่าวอีสานทิดแก่นและขุมทรัพย์พญานาคนะคะ เพิ่นก็ได้ส่งคลิปมาให้แอดได้นำเสนอตัวเลขแม่นๆนะคะ เด็ดๆเนาะค่ะจากปู่ดอนดูนะคะ ให้ FC แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดและทีมงานในเด้อค่ะ ค่ะ มาไปเบิงนำกันค่ะท่านผู้ชมว่า งวดวันที่ 16 มิถุนายนที่จะถึงนี้ปู่ดอนดูเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
ตามหานิยม แก้คุณไสยมนต์ดำดูดเงิน ดูดทรัพย์เข้าบ้านเขาเฮียนซ่านเฮาลูก เนี่ยตัวเนี้ย
ค่ะ
นะเนี่ยพุทธคุณของเพิ่นน่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าความเสียส่วนบุคคลเด้อปู่บ่ให้ไผมาเสียอันน่ะตัวนี้เป็นความเสียส่วนเฮาส่วนตัวของทุกคนที่ได้ครอบครอง
ค่ะ
เพิ่นจะปกป้องดูแลรักษาเฮาตัวนี้เด้อเหล็กไหลเนี่ยล่ะเนี่ยเหล็กไหลตัวเหล็กไหลเนี่ยล่ะ
ค่ะ
ก็16อันหนึ่งมันจะน้ำกับผิดสองตัวป่ะน่ะ72กับ 45บ่ผิดทั้งงวดหรอก
งมหน้าไปเนี่ยงมมาเนี่ย หมุนตัวเลขไปเนี่ย
งวดนี้ก็มีนี่ละมี2457เด้อ100%ที่6พิจารณานี่แต่มันนี่บ่ถือดอกมันเหยียดไทยนี่สี่ตัวเนี่ยมา100%
ครับ
บ่ผิดทั้งงวดดอก
อืม
นี่ก็เขียนมาให้นี่ละ
เดี๋ยวก่อนปูอัน
ครับ
งวดนี้ปูซื้อลอตเตอรี่ตัวใดก่อนวังหนึ่งนี่
40
40
เอา
40
อืม
40
ปูว่าปูสิปิดพัดลมก็ได้นะครับบริษัทครับมันเสียงดัง
เรียนรถนะมันเอาพี่รถ
ครับมันดังเสียงดังเสียงดังแห้งปูว่างวดนี้ปูสิให้เป็นงวดสุดท้ายสิปู
งวดสุดท้ายเรื่องงวดหน้าบ่ต้องมาดอกมันไอ้ทางไหนล่ะมันผิดวินัยเตียง60กับ47เด้อนี่แหละตัวนี้แหละ
60กับ47
เตียงให้ต้องหมดมันหาตัว
อืม
นี่ที่มา100%บ่บนกับล่าง
อืม
สี่ตัวเนี่ย
ปูจับให้แล้วแม่นบ่ของงวดวันที่ 16ตัววงกลมนี่ตัวที่ปูมักที่สุดแม่นบ่ครับ
จับให้แล้วเนี่ยจับให้แล้วเนี่ย นี่47ตัวหนึ่งกับ60นี่ละ
อืม
ตัว40ตัวที่หนึ่งบ่ได้เอาเนี่ย40
60 40
มีเลขอยู่หาหางตัวหนึ่ง
เรียกหาหางก่อนละ
มี20 40 60 45
นี่อันตัวนี้เป็นเลข
47 เอ้า45 ออกไปเมื่อกี้ตัวไหนแม่
นั่นแหละที่หามันมาอีกก็ได้กัน
ขามาเทิงเด้ขามาเทิง
อ๋อ
อ้าวมาไต่แล้วก็มาเทิงเด้อบัดนี้เนาะปูเนาะ
มัน นั่นแหละเกิดมันมาโอ้บาดนี้มาที่หาบ่ได้ว่าไปซะนะมันเคยตัวเบิ้งสายถีย้อนหลังเพียง
ขออนุญาตหมุนทางนะปูครับ
ครับ
เลขที่หาเจ็ดจังเดียวเจ็ดมันเข้าหลายงวดแล้วเลยย่านมันมาอีก เขาที่งวดเนาะเจ็ดเขาที่งวดรอดเลย
ครับ
ครับผม
เขาที่งวดรอดเลยเจ็ดอ่ะ
ผู้ลางคนว่าเจ็ดสิบ่เมื่อยบ่
จักมัน
ย่านเจ็ดเมื่อยเพิ่นว่า
นี่ขั้นเขาอีกงวดนี้งวดที่หาเลยเนาะ
ครับ
ครับผม
มันมาหลายงวดหรอ
มาดุว่าซั่นเถาะ
มาหลายงวดแล้ว
มาดุ
ครับ
เพี
ย่าน
ยมันมาแต่เพีย
ครับ
มาแต่
พูดน่ะ
70เพีย70แล้วก็8 7 2 7 2เลยก็มา9
70 87 72
7 9แล้วก็7 2อีก
ครับ
โอ้ยหลวงพ่อว่าเจ็บก็จะมาอีกแล้วมาจะให้ 37
FC หลายคนเพิ่น โอ้ แสดงว่าเจ็ดงวดนี้บ่ทันเมื่อยบ่ปู่
ย่านบ่เมื่อยว่ะ
อืม
ย่านบ่เมื่อยยังสิมาอยู่
มันสิมาอีกอยู่เนี่ย
โอ้ขยันเนาะ
มันขยันมา
แสดงว่าเจ็ดนี่ขยันอยู่
ขยัน เจ็ดนี่ขยันทุกปีเลย
ครับ
มันสิของแซมเดี๋ยวมาแต่ละงวดก็บ่ถึง4 3งวดมันสิบ่หนี
โอ
เลขเจ็ดเนี่ยมัน้เป็นเรื่อง
เจ็ดนี่มักสิมาหน้าฝนเนี่ยเนาะ
มันเบิ่งสถิติย้อนหลังได้
หน้าฝนนี่มัก ครับส่วนมากสิมาหน้าฝนเด้อเจ็ดพี่น้องเฮา FC
นี่ละเลขเด่นเขียนไหนจังที่เขียนไว้แต่เมื่อคืนนี่
อันสูตรอันอยู่ในสูตรมีตัวใดแน่ล่ะปูสูตรสี่ตัวน่ะ
ในสูตรที่ตัวดี
ครับ
งวดนี้
สูตรสี่ตัวของปูไหมครับ
สองที่ตัวมัน
2457
มี2 4 5 7เด้อ 100% บ่บนกับล่างมา100%มันบ่
นั่น
2 4 5 7เอามาเขียนใส่นี่นะเปียงนี่
ผิดจังงวดแม่ งวดที่แล้วก็มาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเห็นบ่ มา1 2 2 3 4มันมา7 2กับแค่ละนี่ก็เลขเด่นลงกอมกันมันชนกัน มันเช่นกัน4กับ2มันชนกัน ชนกันชนกับไอ้นี่
2 4 5 7
อันนี้4602ไอ้ซื้อ4060ไว้นี่ตัวเด่นเด้อเด่นเด้อ
ใส่ปูสีไม้เมืองตัวเด่น
นี่วงกลมไว้นี่
เด่น
เว้ย นี่มูเด่นเลยนี่จะต้องมา บ่มาบนกับมาล่าง100%เนี่ยที่ตัวเนี่ย จับให้มันก็อาจจะจับบ่ถึง
แต่ว่าที่จับคู่ไว้นี่คือเด่นคือ60กับ47บ่ครับ
นี่แหละตัวเด่น
อ๋อ
ในสองตัวนั่นละ
ครับผม
ไอ้จังว่ามันหาตัว
ครับ
ท่านพวกนักเลงเรียกเขาบอกว่าหลายดอกเรียกหาตัวนะ
ครับผมแม่นครับ
<laughs>
ก็บ่ถือว่าหลายตัวนะครับเนาะ60กับ47เป็นเลขตัวเด่นนะครับเรื่องของปูที่เพิ่นจับให้ครับ
เจ็ดมันจะมาอีกรุ่นนะมันก็ว่าจะให้2
โอ้
7 7 2แล้วมันออกบ่กี่มือ
โอ
<laughs> ก็เลยผิดด้านด้วย
้ ลดแต้มหนึ่งมา72
ถือแค่งวด79ด้วยงวด79กับป้าหมากพอดีเนาะ
ครับผมสามตัวเลยพามา 7997 สองตัวว่านั้นที่ปูบอก
งวดที่แรกก็ผิด วันนี้คืองวดสุดท้ายได้งวดหาบ่ต้องมาเด้อ
ปูเศร้าให้แล้วแม่นบ่
<laughs> เช้าแล้วมัน
อ้าวเฮ็ดจะ
เช้าพระเขาติเตียน
เอ ครับ FC ถ้าเกิด
เขา
FC ปู
สูตรแน่นอนเลยเนี่ยเพราะว่า
ในกระดาษแผ่นนี้มีค่าแห้งมึงครับ
ได้มาได้ปี57แบบ8 ปีแล้ว
ป้าสูตรแม่นบนล่าง
บ่ผิดจักงวด
เพี่ยมึงพี่น้อง
เนี่ย มันคำนวณเมียมนั่นแหละบ่มันบ่บอกสูตร
อืม
แต่ว่างวดสิบ่มาหายากก็แต่ว่างี้ที่งวดสิผิดทุกงวดนึงนั่นล่ะ
ครับ
ครับผม
ว่าบ่ผิดก็แม่นผิดอยู่
ปีบ่หัน
งี้ที่งวดนี่ งวดที่แล้วมันเขาต้องบนทั้งล่างนี่1 มิถุนายนนี่เขาอัน4 5กับ7 2นี่เด้มันมีที่ตัวทุกวันละ
เอางวดวันที่16มิถุนายนมีตัวใดแน่ก็
วันนี้ งวดนี้ก็2 4 5 7เนี่ย
2457
มา100% บ่บนล่าง
มา 100% มาบนกระล่าง
มันบ่ผิดจังงวดแม่ถ้า4 5 7 ก็ล่ะ
เอามาเขียนใส่นี่เลยเปียงนี่
8 ปีแล้ว <laughs> ให้ไปเอามูนี่นั่นให้เด้อเขาถามก็ว่ามาเรียบร้อยประเทศวางดีก็พอแล้วพวก เขาหาครูใต้ก็สิหา
โอ้ กระดาษจะได้ไปตายอย่าได้น้ำเถอะเนาะนี่เนาะ84มักอยู่เด้ 84
อ๋อเนี่ยซื้อ ไว้แล้ว
เพราะว่าที่มันยันที่มา100%ถึงดิ
นี่ก็คือลอตเตอรี่ที่ปู่เพิ่นได้ซื้อไว้นะครับเนาะเป็น840นะครับเนาะ ครับ ตัวที่ปู่เพิ่นได้เสี่ยงทายไว้ครับ
ปูขอตัวเด่นเด่นตัวมักคักๆของปูขึ้นจากตัวนะครับ
มักเกิดใครคือนะเอาที่
เอาตัวใหญ่ๆนะปูเดี๋ยวหาปากกาแดงๆแล้วเขียนให้นะ
47นี่แล้ว
ฮะ
เอา47นี่ละ
เดี๋ยวปากกาแดงเขียนให้ครับเอาตัวใหญ่ๆเลยปู
ปูครับผม
เอาใหญ่ๆเลยเด้อ
ครับเอาตัวใหญ่ๆครับเอาตัวที่มักแห้งๆนะครับ
เอามักตัวใด
ตัวเดี๋ยวเอาตัวนี้เนาะ
งวดนี้ ครับ
ตัวที่ปู่มักที่สุดนะครับผม
เนาะ
บ้านี่
โอ้
ไงบ่
นี่
นี่
เอาตัวนี้
วงให้เลยตัวนี้โอ้
47
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
47 47 47
47
อ้าวเจ็ดขยันเจ็ดขยัน
ครับผม 47
มันเจ็บขยันไหม
เจ็ดจะได้ขยันเดี๋ยวปู่
ที่หางว่าเดี๋ยวเนาะ
ครับ
ครับผมโอ
จะติดต่อกันด้วยเนี่ย
้
บ่มาบนกับมาล่าง
ของบนกระล่างละ
วังหนึ่งมาเทิงเนาะ
ว่านึงมาถึง จังหมดเลยล่ะ
47 ครับตัว
มันมา
ใส่
บางใหญ่แดงจึงครึ่งเลยทีนี้
ตั้งแต่เปีย ผลมาจาก73ปุ่น มาแล้วก็มา70 79แล้วก็มา72อีกวัน
โอ้
ฮะ
เรียกวิ่งขยันมันมาศูนย์วะ บ่บนกระล่างศูนย์นี่
เลขแล่นนี่เลขวิ่งนี่
เรียน
เรียกวิ่งอ่ะ
เอาเขียน
งวดนี้จะมีศูนย์นี่ปู
นี่ละ 0 0 2นี่ละ
อ้าววงกลมให้แน่ปูวงกลมให้แน่
เขียนเนี่ยสั่ง
ไอ้ที่เนี่ยปูแล้ววงกลมให้
ตีวงกลมเนาะเลขเรียนเนาะ
อ้าวเลขแล่นวงกลมเอา
เรียนเอาสองตัวตัวเดียวเหรอ
วิ่ง
วิ่งแล้ววิ่งเนาะ
ครับวิ่ง
วิ่ง
โอ้ตรงสีงามเนาะ
วิ่งศูนย์โลด
เนาะพ่อผู้เนาะ
เอา
ศูนย์
วิ่งศูนย์โอ
วิ่งศูนย์โลด
โอ้ตัวเดียวโคโลอีกทีปู
้ ตัวเดียวโคโลเลย
โอ้โห
อ้าวสายขยันเด้อพี่น้องครับสายขยันวิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์โลด
นะครับวิ่งศูนย์ฟันธงเด้อครับผมนะครับสำหรับงวดวันที่16มิถุนายน2564นะครับผมนะครับ
วิ่ง วิ่งศูนย์บนล่างโลด
ปูดอนดูนะครับผมนะครับจับไห้นะครับเด้อนะครับที่เขาบอกว่าปูสิมาจับไห้วันที่10นะครับผมนะครับปูจับไห้แล้วนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมจับให้5หาง5ตัวเท่านั้นนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเด้อนะครับผมนะครับปูจับให้แต่ปูมักที่สุดนะครับผมปูวิ่งให้เลยตัวเดียวแข็งๆเลยเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ว่าสั่น ครับศูนย์โคโลเลย
ศูนย์
ครับผมศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์มงกงอยู่เนาะ
ครับศูนย์ตัวเดียวนะครับผมอ่ะสรุปนะครับเด้อสำหรับปู่ดอนดูงวดวันที่16มิถุนายน64นะครับผมนะครับ5หาง5ชุดนะครับผมนะครับ
มันจะมาแห้งหรอกศูนย์เนี่ยให้20 40 60เนาะ
ครับ
วิ่งศูนย์
ศูนย์ศูนย์หลายตัว
ครับแมนครับสังเกตปูสิให้แลนศูนย์หลายให้ศูนย์มาหลายบ่ว่าสิ20 40 60นะครับผมปูก็เลยจัดให้เลยครับวิ่งศูนย์นะครับผมเลขเด่นของปู4602อ่ะปูบอกว่ามัก0กับ2มักแห้งสลับเลขเด่นนะครับผมสลับหลักหน่วยหลักสิบก็ให้ท่านผู้ชมถ้าใดที่มีหลักหน่วยหลักสิบก็เอามาจับเอาเด้อนะครับผมนะครับมาจับใส่กันเอานะครับผม
ผู้ให้ฮอดบ่เนาะน่ะ คันให้ฮอด07 08ก็ดีเนาะ ให้บ่ถึงละมั้งนี่แหม
ยังไงก็จะว่าหลายโตไปแล้วนะ
เออเอาพี่น้องเอาให้ฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้ามากก็ค่อยเอาใส่เอา
02 04 06 07กลับไปนะครับ
ศูนย์ใส่เอา
ครับเอา
แต่ว่าให้ว่าได้ศูนย์น่ะมีศูนย์ติดเอา
วิ่งศูนย์ไปเลยนะครับ พี่น้องลูดไปโลดศูนย์
วิ่งศูนย์เลยวิ่งศูนย์
ครับลูดศูนย์ไปโลด ลูดไปครับศูนย์ลูดไปเลย ยาวๆนะครับ ตัวเดียวมงกงครับ วิ่งศูนย์เน้น47นะครับ ครับผมจะมาสรุปนะครับ แนวทางของปู่ดอนดูเด้อนะครับพี่น้องในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะครับผม ปู่เด่นนะครับ ปู่เด่นให้ครับ 4 6 0 2 นะครับ ปูก็จับให้นะครับเนาะปูจับให้เด้อนะครับ พี่น้องมี 20 40 60 45 47 นะครับ เน้นนะครับ เน้นสุดๆเด้อครับเด้อ47 นะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับเนาะปูให้ศูนย์ตัวเดียวนะครับ ปูให้ศูนย์ตัวเดียวเด้อนะครับ พี่น้องวิ่งให้สุดลูดให้สุดเด้อครับพี่น้องศูนย์นะครับเนาะนะครับ วิ่งให้สุดลูดให้สุดนะครับ นะครับเด้อครับศูนย์นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นหมายเลขบัญชีนะครับธกสนะครับเด้อถ้าหากมีโชคนะครับ กับปู่ดอนดูกันนะครับ ผมก็ร่วม ทางบัญชีนี้ได้นะครับเนาะปู่เราจะสั่งนะครับ หางบประมาณที่จะ หาปัจจัยนะครับ หาเงินสื่อ สันไทยนะครับมามุงหลังคานะครับ นะครับ ผม นี่เด้อนะครับพี่น้องเนาะเอานะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็นำไปลงทุนได้นะครับ ปู่ดอนดูนะครับ ผม
คือเมื่อก่อนเนาะเดี๋ยวมุ่งสารานี่ว่าหน้าฝนเนี่ย
ครับผมจะได้ให้ได้มุงนะปูเนี่ยหลังคามันสิผูนี่นะครับเหล็กสิผูแล้วเด้
ไว้ตากแดดตากอย่างมันก็จะผูเห็นตัว
ครับเฮ็ดโค้งมาโดนแล้วเนาะเหล็กก็สิผูเด้ถึกแดดถึกฝนไป
ไว้
อ่ะนะครับ ผมก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ผม
ให้ได้มุ่ง